ผมมีหนึ่งข้อข้องใจที่ผมเจอกับตัวเอง ว่าผมพยายามจะเปลี่ยนสิ่งที่อยู่ตรงข้ามกัน เหมือนกับการเปลี่ยนตัวเองที่ไม่ใช่เปลี่ยนตัวเองจริงๆ แต่มันเป็นการเปลี่ยนตัวเองที่จะเปลี่ยนคนอื่น ผมเจอนี้หนักมาก แล้วมันทำให้ผมเองนั้น เป็นคนที่เหมือนตายทั้งเป็น ที่มีความเชื่อในแบบผิดๆ ที่รักษาตัวเองเมื่อตัวเองไม่เยียวยาตัวเอง มันคือการที่ผมนั้นเองที่จะไปเปลี่ยนคนอื่น แล้วมันทำให้ผมทุกข์มาก ทุกข์ทั้งกาย ทุกข์ทั้งใจ ทุกข์แล้วเป็นทุกข์ที่เป็นทุกข์ ผมก็เกิดเอะใจขึ้นมาได้ในเมื่อผมได้เริ่มปั่นจักรยาน มันพอสอนผมว่าถ้าผมจะเอาแต่เปลี่ยนคนอื่น ดูโดยไม่ดูแลและเปลี่ยนแปลงตัวเอง คนอื่นมันจะไปมีความสุขได้ยังไงล่ะครับ เราเองยังปั๊มตัวเองที่จะมีความสุขไม่ได้เลย แต่เราจะไปปั๊มคนอื่นให้มีความสุขดังที่ใจเราหวังนั้นหรือ หรือเรามองข้ามอะไรไปที่มันเป็นเหตุผลในทำให้เราได้รู้สึกกับตัวเองว่า เฮ้ย ถ้าทำอย่างนี้มันก็ไม่อาจจะทำให้ตัวเองนั้นยืนยาวได้นะ ตัวเองยังรักตัวเองพอหรือเปล่า หรือตัวเองบอกกับตัวเองว่าตัวเองไม่เคยรักใครเลย แต่สิ่งที่อยู่ตรงข้ามคือ คุณรักทุกคน คุณรักคนที่เข้ามา คุณรักคนที่ออกไป โดยที่คุณไม่ได้มองมาที่ตัวเองและบอกกับตัวเองว่า ฉันรักแกว่ะ ฉันรักที่จะเป็นตัวของตัวเอง ผมได้มีคำคมหนึ่งที่บอกออกจากใจผมว่า ผมยอมให้คนทั้งโลกเกลียดผม ถ้ามันจะทำให้ผมเป็นตัวของตัวเอง ขอบคุณครับ